สวัสดีครับพี่น้องครับมาหอดงานแล้ว อันนี้กะซีนะครับ ผมไปเอาของมาให้มานะบ้านนะลืมไว้ที่พักนะครับ เอ้ยจังไหนมานะจังมาลืมของคักลืมของเนี่ยคักแท้ ไปหามานะเด้อครับบ้านนี้ บอสเข้ามาพอดีครับ โอ้พี่แซมครับ สวัสดีครับผม ไปจังไดครับยืนนึงไหมเขายืมนอกมันไอ้
สองแสนวิวครับ
เท่าไหร่ก่อน
สองแสนวิว
อัปเดตแล้วครับมันนี่สองแสนวิวแล้ว นะครับผมโอ้สุดปังครับ
อยู่ไกลลำโพง
นอนบัดเหตุเจ้า นี่นะครับ ผมเอาของไปให้มานะกันนะครับ ผม มานะลืมอะไรนะฮะ เราจะมาดูกันนะครับ ผม พี่อ้อยสวัสดีครับพี่อ้อยกินข้าวยัง
กินแล้ว
อ๋อได้อะไรกินครับ อ๋อครับผม
อะไรก้อยเหรอ
ก้อยกับซอยจุเหรอ
กดด้วย
อะไรนะ
ดูอะไร ดูอะไร
ไหน
ห้ามออกกล้องนะ
โอเค
แป๊บนึง อุ้ยแป๊บนึง แป๊บนึง ห้ามออกกล้องห้ามออกกล้องนะ ห้ามออกกล้องเพราะว่า ห้ามออกกล้อง
โอเค ถ่ายแบบนี้ก็ได้
แม่ แม่ แม่ดูนี่สิ
อะไรไม่มีอะไร
พี่ออสพี่ออสพี่ออสไม่ใช่คนดีแม่ แม่พี่ออสไม่ใช่คนดี
แม่ก็มองอยู่ เออ
พี่ออสไม่ใช่คนดี
แล้ว
เขาดูผ่านกระจกข้างหลังนู่น
เออ
นี่ไงกระจก
ฝากด้วยนะครับ เอ็ม วี ยืนหนึ่งไม่เขาขึ้นมาเรื่องอ้ายนะครับพระเอกแซมนะครับฝากด้วยนะครับ
ไออันนี้พี่ถ่ายเองใช่ไหมครับ
เอ้า
อันนี้ก็เป็นคนถ่ายเองไง
ถามเนี่ยแม่ปีเขาไปถ่าย
โอ้
อันนี้ผู้ผู้กินกลับนะเนี่ย
อันนี้ผู้กินกลับ
เนี่ยถามแม่เนี่ยเขาไปเห็นขั้นตอนการถ่าย
เอาลูกสาวมาแต่ย่ามใด
โอ้มาแล้วครับ หลังหลังจากอันนี้ โอ้สองพระเอกหนุ่มไฟแรงนะครับ ผม เต็มมานาอีเสนอเห็นเต็มมานา
ร้อยคลิปแล้วมันนี่
โอ้เอาก็เริ่มต้นครับผมมือนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ น้องหยกนะครับ เห็นเต็มมานะบอพี่ ป้าจะไหนคือมาโยน ได้เหลือไปแก่แท้มานะ มานะฮัลโหล มานะอยู่กับใคร ขออนุญาตนะ ขออนุญาตแล้วนะ อันนี้เอาของมาให้ อะไรข้างในยังไม่ดูเลย โอ้ย
ของอา
คันคันคันแม่นผู้คันแม่นผู้อื่นนี่เขาเจ้าบ่มาให้เดะนี่
แม่นก็ได้ไปเอามาให้แม่แม่เพิ่นบอกให้เอามาให้แม่นบ่หรือว่าเขาไปเห็น
ฮ่า เพิ่นโทรมา ตอนแรกหมู่อ้ายว่าจะบ่พักแหละ เพิ่นโทรมาก็เลย อั่นกลับไปเอาให้
พักบ่ได้ไปพักนั่นบ่
บ่บ่ได้ไปพัก
มีพักมามานี่พักอยู่ไส
หน้างาน
คือได้หม้องดีแท้
ก็อ้ายมานอนอยู่นี่ อยู่ข้างลำโพงนี่
มาพักอยู่งานเลย
เออ
ก็บ่ชวนแหน่เนาะ
เอ้าชวนจั่งใดอ้ายโตได้นอนหม้องนอนไส
มาฮอดจักโมง
อ้ายมาฮอดหว่างออกจากพู้นก็เที่ยงเนาะออกมาฮอดนี่ก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนี่ล่ะ
ก็มานอนอยู่งานเลย
มานอนอยู่งานเลย
ดีใจเย็นเนาะ
อืมบรรยากาศเย็นดีอยู่ที่นี่ เอาผู้ใดไป อืม เป็นข้าวกินน้ำแล้วบ่ล่ะ
บ่ได้แต่งหน้าแต่ว่าทำใจอยู่
ไปหยัง
เมื่อย
ขึ้นฉากหนึ่งบ่
บ่เคยทักงานประชุมแล้วมื้อนี้
อันใดก่อ
ประชุมแม่นบ่
วันนี้ไหว้พระ ไม่ใช่ประชุม
ไหว้พระอีก
อืมไหว้พระไหว้พระไหว้พระก็สิประชุมเล็กๆน้อยๆก็ต้องกินเวลาไป
เพิ่นก็ต้องกินเวลาไปอีกแหละ
อืมก็อ้ายแต่งหน้าบ่ยากดอก
แต่งหน้าเร็วบ่
แม่นขึ้นคอนเสิร์ตซื่อซื่อเนาะบ่ได้ขึ้นลำเรื่อง ตบแป้งใส่ทาคิ้วก็ไล่ดัง
ตอนตอนนั้นคือลำเรื่องได้แต่งตอนไหนมันมีเวลาแต่งบ่
บ่ ลงเต้นแล้วแล้วก็ประมาณว่างอยู่สองเพลง เขียนแต่ปาก
ฟังสองเพลงต้องแต่งต้องใส่ชุดใส่หยังให้แล้ว
เออต้องใส่ชุดใส่หยังให้แล้ว แล้วก็ถูกหักบัด
เครื่องประทานคือคัก
เออ บ่ อั่น ตอนแรกเพิ่นก็ถือก็หักอยู่แล้วบัดนี้ก็ชี้แจงเพิ่นฟังเพิ่นก็บ่หักแล้วเพิ่นก็เข้าใจแล้ว
ขึ้นฉากแค่นี้มีเวลาแต่งหน้าอยู่
อิหยังเกาะกินข้าวแล้วไปรึอ้ายลืม
กินแล้ว
กินแล้วบ่ได้หยังกิน ได้หยังกิน
แต่อั่นต้มยำกุ้ง
อืม
ชอบชอบกินต้มยำชาร์จแบตก่อน
คือผู้ใดกางเต็นท์ให้คือมากางอยู่เลิกแท้
เจ็บปวดจะมา
เจ๊ เจ๊พดบ่
เออรู้จักแล้วบ่
รู้จักรู้จัก อ้ายไปถ่ายคลิปเลาอยู่เดะ
ถ่ายคลิปแล้วให้หยัง
เอ้าก็มื้อที่โตมันให้มาลัยเด้
อ๋อเอาเสียบบ่ได้เดะ
จักโมงแล้วนี่
ห้าโมงแล้ว
มื้อนี้เน็ตช้า อือคันสิต้องคันสิอัปคลิปคันสิเฮ็ดหยังพู้นได้ย่างออกไปข้างนอกพู้นเดะ
ผมเสียบปลั๊กนี้คือเสียบบ่ได้
ไปหยัง
บ่รู้
คันปลั๊กพังอ้ายซ่อมให้ได้เดะ ซ่อมให้แล้วเสียบปลั๊กไฟตัดปึ๊บ
ได้ละเธอสิได้น้ำปากเอ้ย ได้ยากเนาะได้แล้ว
ได้ไป เอาอีกบ่ปัก
โอ้เมื่อย เมื่อยบ่
เมื่อยเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ
ขนาดนอนหลายๆนี่
นอนหลายแล้วมันเมื่อย
บ่
อืม มันจม อีหลีมื้อหนึ่งเรานอนจักประมาณเจ็ดแปดชั่วโมงพอ นอนส่ำนั้นล่ะคันนอนหลายกว่านั้นมันจมตั่วแม่นแท้แฮ่งนอนยามมื้อแลงมันสิซับพอแลง มันสิเมื่อยแม่ลุงโทรมา
ต้องตื่นจากโมง
อะ อันใดก่อ
ต้องตื่นจากโมง
นอนเช้าก็ต้องตื่นบ่ายสามพู้นล่ะเนาะ
ครับแม่ แม่อยู่ในเต็นท์แม่ อยู่ในเต็นท์ครับ อยู่ในปลายแม่กำลังมาสินิกหนา ครับครับ
มาบัดนี้พาเซอร์ไพรส์กัน หลับบ่สนโลกหยังเลยขนาดหยอกมันมันยังหลับอยู่
อยู่บ่นอนฮอดแลงเนาะเทิงว่าหกโมงเช้าเรานอนนี่เราต้องนอนฮอดฮอดจักโมง
หกโมงติ
หกโมงเช้าเราเรากำลังจะเราเริ่มนอน ตื่นเด้
คันแม่นอ้ายเนาะ ประมาณบ่ายโมงบ่ายสองอ้ายตื่น
เป็นหยังคือตื่นเร็วแท้
มัน มันเป็นจั่งซี้ตลอดเดะ คันมันหิวข้าวมันตื่นโลดบัดนี้พอตื่นมาแล้วมันก็หลับบ่ได้อะไร
แล้วอิ่มเลยบ่ แล้วก็อิ่มแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นแล้วก็
แม
ทำหยัง่ได้เลยแม่นบ่
นแล้วก็เฮ็ดหยังมานี่ก็มาจัดเต็นท์จัดหยัง มาจัดล็อกกางเต็นท์จัดเอาเองเดะ อืม
อืม
อ้ายขี้เดียดหน้าผู้กางเต็นท์
ไผ
นี่สิ
ฮะ
รบกันทุมื้อ
เป็นหยัง
เอ้า แต่ลางมื้อก็อ้ายไปกางไปข้างนอกเนาะ อ้ายก็บอกว่าคันเจ้าสิกางให้ข้อยเจ้าเอาไอ้แซมไปข้างในแล้วก็เอาข้อยมาข้าง
เก้า
เอาไอ้แซมไปข้างนอกเอาข้อยมาข้างในไอ้แซมเลาบ่ได้เต้นข้อยได้เต้น
เออ เคยผิดกันตลอดแม่นบ่
อืม ผิดกันแต่ว่าก็ใช้เลาล่ะลิโตนเลา
อืม
ถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
อืม
เอาครับพี่น้องครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้นะครับเด้อครับผมขออนุญาตนะครับผมไปถ่ายคลิปต่อไป